กระเป๋าเงินดูดทรัพย์ กระเป๋าเงิน ดูดเงิน ดูดทรัพย์ กระเป๋าเงิน เรียกทรัพย์ เพิ่มเงิน เพิ่มทรัพย์ เข้ากระเป๋าได้มากขึ้น เคล็ดลับ กระเป๋าเงิน เศรษฐี รู้หรือไม่ว่ากระเป๋าเงินมีชีวิต โดยถ้าอยากให้กระเป๋าเงิน ให้คุณกับเรา มีเงินทองไหลมาเทมา ก็ควรจะปฏิบัติกับกระเป๋าเงิน โดยการให้เกียรติและเคารพ เพราะกระเป๋าเงินคือสมบัติของเรา โดยอย่าเอากระเป๋าเงินไปไว้ในที่ต่ำๆ เช่นวางที่พื้น นั่งทับ เดินข้าม วางไว้ในห้องน้ำเป็นต้น หากเราใส่ใจรักกระเป๋า ดูแลกระเป๋าเงิน แล้วกระเป๋าเงินก็จะช่วยเรียกทรัพย์ให้เราได้ด้วยเช่นกัน คิดง่ายๆ เปรียบเสมือนถ้าบ้านไหนสะอาดน่าอยู่ เราเองก็อยากจะเข้าไปอยู่อาศัยที่บ้านนั้นนั่นเอง ก็เช่นเดียวกันฉันนั้น โดยมีเคล็ดลับฮวงจุ้ยกระเป๋าเงิน เรียกทรัพย์ เรียกเงิน วิธีเรียกเงินที่คนร่ำรวยเขาทำกัน มีลักษณะดังต่อไปนี้ หนึ่ง กระเป๋าใบยาว เรียกทรัพย์ กระเป๋าเงินที่ดี ควรเป็นทรงยาว จะเก็บเงินได้เป็นระเบียบ ไม่งอ ไม่ยับ กระเป๋าที่ใช้ควรเป็นใบยาว จะดีกว่าใบสั้น เพราะหมายถึงเวลาที่เราได้เงินมา ก็สามารถเก็บลงไปได้เลย ไม่ต้องพับให้เสียรูปทรง อยากได้อย่างไรก็ปฏิบัติอย่างนั้น และมีความเชื่อกันว่ากระเป๋าเงินใบยาวดีกว่ากระเป๋าเงินใบสั้น เพราะวางแบงค์ลงไปโดยไม่ต้องพับ เพราะฉะนั้นจะเรียกทรัพย์ได้ดีกว่าแน่นอน สอง ช่องใส่บัตรเงิน ด้านในกระเป๋าเงินจะมีช่องใส่บัตร ควรเลือกกระเป๋าเงินที่มีช่องใส่บัตรจำนวน หก หรือ แปด หรือ เก้า ช่อง ซึ่งเป็นเลขมงคลนั่นเอง และกระเป๋าเงินควรมีช่องว่าง ควรมีช่องซิป ซึ่งจะส่งผลทำให้เก็บเงินได้มาก และกระเป๋าเงินก็ควรมีซิปใส่เหรียญ โดยมีความเชื่อกันว่ากระเป๋าเงินที่ดี ควรมีซิป เพราะจะยิ่งช่วยเสริมให้เก็บเงินอยู่ได้มากยิ่งขึ้น สาม ใส่เงินกลับหัว วิธีใส่ธนบัตรเงินที่ดี ควรหันหัวเข้ากระเป๋า ซึ่งเป็นเคล็ดมงคลให้เงินเข้ากระเป๋าของเราได้ตลอด เคล็ดลับการใส่เงินกลับหัวโดยหันหัวเข้ากระเป๋า ว่ากันว่าเหมือนเงินพุ่งทะลุมิติมาที่กระเป๋าของเรา และเงินจะไม่จากเราไปไหน หัวใจหลักอยู่ที่การจัดระเบียบการเก็บเงินในกระเป๋าเงิน ควรต้องเป็นระเบียบโดยแยกเหรียญ แยกแบงค์ และแยกบัตรต่างๆ ให้เป็นที่ไม่ควรปล่อยให้แบงค์ยับหรือมีรอยพับ และมีความเชื่อกันว่าควรเรียงแบงค์ให้หัวไปในทางเดียวกันอีกด้วย และที่สำคัญเคล็ดลับอีกอย่างก็คือ กระเป๋าเงินที่ดีควรจัดเรียงเงินธนบัตรจากน้อยไปมาก สี่ กระเป๋าเงินห้ามหลุดลุ่ยชำรุดเสียหายเสียทรงจะส่งผลทำให้เงินรั่วไหล โดยอย่าใช้กระเป๋าที่ขาดเป็นรู เพราะชื่อว่ารู มีรูมันต้องรั่ว ถ้าไม่อยากให้เงินรั่ว ก็อย่าใช้กระเป๋าที่ขาดเป็นรู กระเป๋าเก่าหลุดลุ่ยก็จะทำให้เงินทองรั่วไหล ตามหลักฮวงจุ้ยกระเป๋าเงินไม่ควรฉีกขาดหรือมีด้ายหลุดลุ่ยออกมา เพราะจะมีผลทำให้เงินทองหลุดลุ่ยรั่วไหลได้ง่าย เก็บเงินไม่อยู่ ฉะนั้นการใช้กระเป๋าเงินที่มีสภาพยับเยิน นอกจากจะทำให้บุคลิกดูไม่ดีแล้ว ก็ยังทำให้เงินมีโอกาสหล่นหายตามรอยรั่วของกระเป๋าเงินได้อีกด้วย ห้า กระเป๋าเงินควรใช้เก็บเงินอย่างเดียว มีความเชื่อกันว่าเงินไม่ชอบกระเป๋าที่อ้วนตุง เสียรูป เสียทรง จะส่งผลทำให้ไม่ค่อยมีรายรับและเก็บเงินไม่อยู่ จึงควรเคลียร์กระเป๋าให้โล่ง ไม่เป็นกระเป๋าที่รก กระเป๋าที่บวม นั้นหมายถึงมันจะไม่มีช่องทางให้โชคลาภเข้ากระเป๋านั่นเอง โดยกระเป๋าเงินควรมีแค่เงิน ธนาบัตร บัตรเครดิต และบัตรที่จำเป็นเท่านั้น กระเป๋าเงินไม่ควรอ้วนตุง เสียรูปทรง แต่คนส่วนใหญ่ใส่บัตรต่างๆ เช่น บัตร เอ ที เอ็ม บัตรเครดิต บัตรสะสมแต้ม นามบัตร แม้กระทั่งใบเสร็จจึงทำให้กระเป๋าเงินอ้วนตุง เสียรูปทรง จะทำให้เก็บเงินไม่อยู่ ไม่ค่อยมีรายได้ ไม่ค่อยมีรายรับเข้ามาเพิ่ม วิธีแก้คือ ควรทิ้งอะไรที่ไม่จำเป็นออกจากกระเป๋า เช่นใบเสร็จเก่าๆ และกระเป๋าเงิน ควรแยกช่องเป็นสัดส่วน ช่องใส่เหรียญ ช่องใส่แบงค์ และควรมีช่องกระเป๋าใส่เหรียญเล็กๆ แยกต่างหาก อย่าใส่ปนในช่องกระเป๋าแบงค์ธนบัตร หก ควรพกเครื่องรางประจำตัวไว้ในกระเป๋าเงิน ถือว่าเป็นการเสริมสร้างสิริมงคลให้กับตัวเอง ช่วยทำให้เก็บเงินได้มากยิ่งขึ้น โดยอาจเป็นเครื่องรางของขลังที่พกแล้วดี เช่น เงินขวัญถุง โดยเงินขวัญถุงหรือเงินก้นถุง เป็นเงินที่เจ้าของกระเป๋าตั้งใจเก็บไว้โดยไม่ใช้ มีความเชื่อกันว่าเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเอง ทำให้เงินทองไหลเข้ากระเป๋า มีเงินไหลเข้ามาใส่กระเป๋าของเราได้เก็บเงินมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเงินขวัญถุงอาจได้มาจากญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ จากพระจากเจ้า หรือเก็บเนื่องมาจากเป็นแบงค์เลขลงท้ายปีเกิดก็ได้ เจ็ด การปฏิบัติดีต่อกระเป๋าเงินจะส่งผลทำให้กระเป๋าเงินก็ตอบแทนคุณกลับมาให้กับเราเช่นกัน โดยเมื่อถึงบ้านให้นำกระเป๋าเงินวางในตำแหน่งที่เหมาะสมให้เหมาะสมกับการเก็บของมีค่า โดยหลีกเลี่ยงการวางกระเป๋าเงินบนพื้นบนโต๊ะอาหาร ในห้องน้ำ ในห้องส้วม หรือที่ไหนก็ตาม ให้นึกเสมอว่าควรรักษากระเป๋าเงินให้เหมือนกับรักษาสมบัติชิ้นหนึ่งที่มีค่ามากๆ ตามหลักฮวงจุ้ยกระเป๋าเงินยังบอกอีกว่าการทนุถนอมมอบความรักให้กับกระเป๋าเงินจะช่วยทำให้กระเป๋าเงินช่วยดึงดูดเงินกลับมาให้ชีวิตของเรามากยิ่งขึ้นเช่นกัน มีเงินให้ใช้ไม่ขาดมือ อีกทั้งการเก็บกระเป๋าเงินให้เป็นที่เป็นทางยังช่วยทำให้ไม่เสียเวลาในการหากระเป๋าเงินหยิบมาใช้บ่อยๆได้ดีอีกด้วยนั่นเอง